เรื่องนี้เนี่ยไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเต็มที่โดยหลังทราบเรื่องจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้สั่งการให้ตำรวจฝ่ายสืบสวนในพื้นที่และตำรวจภูธรภาคหกเร่งจับกุมผู้ก่อเหตุให้ได้นะครับและก็ให้มีการบูรณาการกับหน่วยงานทหารเพื่อติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุซึ่งจับกุมตัวได้แล้วนะครับสองรายด้วยกันครับ
ครับ ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะครับเป็นกะเหรี่ยงที่ก็มีปัญหาความขัดแย้งกับกะเหรี่ยงด้วยกันที่ฝั่งโน้น
อืม อืม
แล้วพอมาเจอกันอีกทีที่งานทางฝั่งบ้านเรา ก็เลยเอาระเบิดที่ตัวเองไปเก็บไว้จากตอนที่เคยมีค่ายทหารอยู่ในฝั่งบ้านบ้านบ้านตัวเองแล้วค่ายแตกไปแล้วเนี่ยไปเจอระเบิดเก็บไว้ก็เลยเอามาปาในพื้นที่ฝั่งบ้านเรา แล้วก็มีคนฝั่งบ้านเราเสียชีวิตบาดเจ็บนะครับมาดูตัวเลขกันหน่อยคุณผู้ชมทางกระทรวงสาธารณสุขได้สรุปยอดผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุระเบิดที่อำเภออุ้มผางเนี่ยห้าสิบหกคนนะครับเสียชีวิตสามคนเสียชีวิตในพื้นที่ตรงที่เกิดเหตุเลยเนี่ยสองคนและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งคนซึ่งผู้ป่วยนะครับแบ่งตามระดับอาการสีแดงเลยคือภาวะวิกฤตเนี่ยมีหกคนเลยส่วนที่มีอาการปานกลางสีเหลืองยี่สิบสองคนและอาการไม่รุนแรงสีเขียวยี่สิบห้าคนครับผู้ได้รับบาดเจ็บส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการโดนสะเก็ดระเบิดนะครับในจำนวนนี้ให้กลับบ้านได้แล้วสามสิบสามคนซึ่งการดูแลรักษาขณะนี้ได้ส่งต่อผู้ป่วยเข้ารับการผ่าตัดด่วนที่โรงพยาบาลแม่สอดสิบคนแอดมิทที่โรงพยาบาลอุ้มผางสิบคนซึ่งสำหรับภารกิจในการดูแลรักษาเนี่ยนะครับโรงพยาบาลอุ้มผางเป็นหน่วยปฏิบัติกำลังหลักมีโรงพยาบาลพบพระโรงพยาบาลแม่สอดเป็นหน่วยส่งต่อและสนับสนุนการปฏิบัติการครับ นอกเหนือจากผู้ที่ได้รับบาดเจ็บโดยตรงแล้วเนี่ยคนอื่นๆก็ได้รับผลกระทบทางด้านสภาพจิตใจด้วยทีม เอ็ม แคป จากทางกระทรวงสาธารณสุขก็ลงพื้นที่ไปดูแลสุขภาพจิตประเมินสุขภาพจิตผู้เกี่ยวข้องที่ได้รับผลกระทบก็จะประเมินคัดกรองเยียวยาช่วยเหลือจิตใจผู้ได้รับผลกระทบต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือกลุ่มญาติของผู้เสียชีวิตครับซึ่งก็ยืนยันว่าทางกระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมและดูแลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าประเด็นการเมืองหลายๆประเด็นที่น่าสนใจเดี๋ยวไปพักกันก่อนครู่เดียวครับ